สายันสวัสดิ์ครับทุกท่าน วันนี้รายการเรื่องเล่าหลัง OT ก็จะขอนำเสนอตำนานของจีดิ ตำนานผีของชนพื้นเมืองนาวาโฮ กลุ่มอินเดียนแดง วันนี้ ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับชนเผ่านาวาโฮ เป็นชนพื้นเมืองอินเดียนแดงที่มีกลุ่มใหญ่ที่สุดในอเมริกามากถึง 220,000 คน แล้วก็เป็นกลุ่มที่มีผ้าทอสวยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วย แต่ก็ไม่ใช่แค่ผ้าทอที่เป็นที่หนึ่งของโลก ยังมีอีกเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจในชนเผ่ากลุ่มนี้ นั่นก็คือตำนานผีที่มีชื่อว่า จีดิ เรื่องนี้เป็นตำนานความเชื่อของชนเผ่านาวาโฮ พวกเขาเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยล้วนจะมีผีสางสิงอยู่ในร่างกายตั้งแต่เกิด ซึ่งสิ่งนั้นเรียกว่าจีดินั่นเอง วิญญาณร้ายที่ชื่อว่าจีดิ จะไม่ออกมาจากร่างของมนุษย์ เว้นแต่เสียว่าคนคนนั้นนั้นเขาได้เสียชีวิตลงแล้ว จากนั้น จีดิก็จะออกมาและวนเวียนอยู่รอบร่างกายของเขา โดยไม่มีใครเห็นหรือสัมผัสหรือได้ยิน แต่ทว่า จีดิไม่สามารถทำร้ายร่างกายของมนุษย์คนเป็นได้ทางกายภาพ พวกมันจึงเข้าสิงสิ่งของสำคัญของผู้ตาย และศพของผู้ตาย หากมีใครมาสัมผัสสิ่งพวกนั้นเนี่ย พวกเขาก็จะติดโรคราวกับว่าเป็นคำสาปที่ไม่สามารถถอนได้ และนี่ก็รวมไปถึงการจัดงานศพที่ไม่ถูกต้องของชาวนาวาโฮอีกด้วย ว่ากันว่า ในครอบครัวของชาวนาวาโฮ หากรู้ว่ามีใครคนหนึ่งกำลังจะเสียชีวิตเนี่ย พวกเขาก็จะนำคนคนนั้นออกมาข้างนอก เพื่อไม่ให้บ้านทั้งหลังต้องโดนคำสาปของจีดิ ด้วยความน่ากลัวของคำสาปนี้ ทำให้ชาวนาวาโฮ เลือกที่จะเผาสิ่งสำคัญของผู้ที่เสียชีวิต เผาบ้านหรือแม้กระทั่งเผาศพของเขาเอง เพื่อไม่ให้มีใครต้องมาติดคำสาปแบบลูกโซ่ แต่ว่านอกจากวิญญาณที่ออกมาจากศพของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่พูดถึงกันนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Dust Devil และจีดิ ว่ากันว่าหากมีพายุทรายในหมู่บ้านนาวาโฮ แล้วมันหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ย มันจะเป็นพายุทรายปกติที่ไม่ทำอะไรต่อผู้คนได้ แต่ว่าจะมีฝุ่นเข้าตาเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าหากเป็นพายุทรายที่หมุนทวนเข็มนาฬิกา นั่นคือพายุทรายที่มาพร้อมกับจีดิ ซึ่งจะทำให้ทั้งหมู่บ้านเนี่ยตกอยู่ใต้คำสาปของผีร้ายจีดิ พอลองฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย หลายคนอาจจะคิดในใจว่า แล้วไม่มีวิธีไหนที่จะป้องกันเจ้าผีตัวนี้เลยเหรอ จริงๆแล้วมันมีอยู่นะครับ วิธีแรกก็คือ สวมกำไลเพื่อไล่เจ้าจีดิตัวนี้ แล้วก็ต้องเป็นกำไลวิเศษที่ทำมาจากผลจูนิเปอร์เบอร์รี่ มีวิธีการทำดังนี้นะครับ ขั้นที่ 1 ต้องให้มดเนี่ยเข้าไปกินผลข้างในจนหมดเหลือแต่เปลือก แล้วนำเปลือกไปตากแห้ง หรือไม่ก็ไปใส่ smoke ให้แห้ง จากนั้นจึงนำเปลือกมาร้อยเป็นกำไล ที่กำไลผลจูนิเปอร์เบอร์รี่มันสามารถป้องกันจีดิได้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นของที่รวมกันระหว่างผืนดิน พืช มนุษย์ และสัตว์ ซึ่งนั่นจะนำความสุขมาให้มนุษย์ และความปลอดภัยแก่ผู้สวมใส่ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ การเป็นคนดี บริสุทธิ์ผุดผ่อง ทั้งชีวิตนี้ไม่เคยทำเรื่องชั่วอะไรเลย นั่นจะทำให้เจ้าจีดิไม่สามารถทำอะไรได้ และด้วยความน่ากลัวของเจ้าจีดิเนี่ยทำให้ชนเผ่าหมอผีในหมู่บ้านนาวาโฮนำศพหรือของสำคัญของผู้ที่เสียชีวิตมาบดให้เป็นผง และนำไปโปรยใส่คนไปทั่ว เพื่อที่ว่าคนพวกนั้นเนี่ยจะได้รับคำสาปแบบเดียวกับผู้ที่มีจีดิสิงสู่ จากที่ผมเล่าเรื่องไปทั้งหมดเนี่ย ก็ได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วจีดิอาจจะเป็นคำสอนโบราณของชนเผ่านาวาโฮที่ว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเมื่อมีผู้ใดผู้หนึ่งต้องเสียชีวิตลง เมื่อชีวิตดับสูญลง มันก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติ แต่ว่าก่อนหน้านั้น ร่างของศพที่เสียชีวิตลงเนี่ย มันมีปฏิกิริยาทางเคมี มีเชื้อโรค มีอะไรปนเปื้อนเต็มไปหมด จึงจำเป็นต้องมีงานศพ ต้องจัดการศพให้ถูกวิธี และนี่นะครับเป็นสิ่งที่ชนเผ่านาวาโฮได้สอนพวกเรา และเป็นประเพณีของทั่วโลกที่ต้องมีงานศพ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่โบราณแต่ว่าใช้ได้ผลมาจนทุกวันนี้เลยทีเดียว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าเรื่องหน้าสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวราตรีสวัสดิ์แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันครับ Merry Christmas นะครับทุกคน